โอ้สวัสดีค่ะโอ้ พอแล้วลูกไปไป เหมือนเลย โอเคครับทุกคนวันนี้ก็มาเที่ยว ตลาดน้ำนะครับ วันหยุดของพ่อวินกับแม่อายก็พาน้องไอรินกับน้องอินทัศน์มาเที่ยวตลาดน้ำ ที่นี่เขาเรียกว่าตลาดน้ำอะไรนะ ที่นี่คือตลาดน้ำบางคลองหลวงนะครับทุกคน ก็พาครอบครัวมาเที่ยวในวันหยุด ไอรินก็แต่งตัวสวยน้องอินทัศน์ก็แต่งตัวหล่อนะครับแม่อายก็สวยมาเลยเชียว เดี๋ยวเราไปดูข้างในนะครับว่ามีสถานที่ อะไรให้น้องๆได้ทำกิจกรรมบ้างนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันเลยครับ
Let's go!
ตอนนี้เราจะเดินสะพานข้ามคลองนะครับตอนนี้ โอ้ไอรินอินทัศน์เดินเก่งเลยเหรอมีคลองด้วยเหรอลูก ไหนดูสิ พอดูสิโอ้โห ฝั่งนู้นมีสะพานด้วยลินเขาบอกว่าสะพานฝั่งนู้นให้เขียน ขอพรแล้วก็ติดป้ายไว้ได้ด้วยนะห้อยไว้ได้ด้วย ดูสิ สวยเลย ฝั่งนี้โอ้นี่เขาเขียนอะไรไว้บ้างเนี่ยโอ้นี่ชาวต่างชาติเยอะมากเลยนะน่ะ ชาวต่างชาติเยอะมากเลยเขียนป้ายติดไว้เนี่ย ไปลูกไปดูดิ นี่คือฝั่งตรงข้ามของเมื่อกี้นี้นะครับทุกคน ไปไปลูกไปไปไปเดินลงไปข้างล่างเลย ที่นี่เหมียงเขาบอกว่ามีที่ร้อยลูกปัดด้วยใช่ไหมน้องไอรินครับ แล้วก็ระบายสีปูนปลาสเตอร์อะไรของกินก็เยอะแยะเลยเนาะ ไป เดินเองเหรอลูก โอ้ตอนนี้ก็มีร้านของกินมากมายนะครับ ไปลูกไปตามพ่อมาเร็วไป เดินให้ดีนะลูกนะระวังสะดุดล้มนะ ไปกันเลย ที่นี่ตลาดน้ำบางคลองหลวงนะครับทุกคน อยู่ที่ซอยเพชรเกษม20นะครับเลี้ยวซ้ายเข้ามาสักไม่ถึง1 กิโลนะครับจะเจอวัดทองแล้วก็ ขาลูกเลี้ยวขวามานิดเดียวก็ถึงครับมีที่จอดรถนะครับโอ้ยลิ้นข้างหน้ามีสะพานไปเร็วๆ ไปเร็วๆหลบก่อนหลบรถก่อนหลบรถก่อนเร็ว หลบรถก่อนหลบรถก่อน อินทัศน์ให้คุณแม่อุ้มนะครับตอนนี้ <laughs> คุณแม่ต้องโชว์กล้ามบึกแล้ว ไอรินรอพ่อก่อนสิลูก อยู่ไหนคะอยู่ไหน อ๋อไอรินอยู่นี่อ่ะไปเดินหน้าตามคุณแม่ไป ไปไปไปจับมืออ่ะโอ้ยจับมือพ่อ ไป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  ไปแล้วครับมอไซค์ขึ้นได้ด้วยนะครับเส้นนี้ โอ้เรือลูก เรือมาแล้ว เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันดีกว่าปลาเยอะมากเลยเนาะที่นี่เนาะ
ขอดูหน่อยดิ
โอ้จะชมโชว์วิวรอบๆก่อนเนาะ
อุ้ยเจอแล้วมีอันหนึ่ง พ่อ
จ้าลูก
มันอยู่กำแพง เต็มไปหมดเลย
ใช่เหรอ
ไอรินลงมาทางนี้ดีกว่าไหม
ไปเราลงล่างกันดีกว่าเนี่ยลงทางบันไดเดิมไอรินต้องเดินดีๆนะ
ขอด้วย
ไปหนูเดินเลย ค่อยๆเดินลูกค่อยๆเดินนะลงมาเลย ลงมา
กลัวซองอ่ะ
ฮะ อยากกินครัวซองอ่ะ <laughs> ได้ไป เดินไปเลย เหรอได้เลยลูกไป
คืออะไรเนี่ยอะไรอ่ะ
ให้อาหารปลาลูกเดี๋ยวค่อยให้นะปลาตามคุณแม่ไปก่อนไอรินดูเท้าด้วยนะพื้นต่างระดับนะจ๊ะ ก้าวข้ามไปเลยลูกก้าวข้ามเลย โอเคเก่งมากไปกันเลย
Let's go!
ไหน ห้ามใกล้มากเกินไปนะ ไปเดินดีๆอย่าวิ่งอย่าวิ่ง ว้าวเรือนักท่องเที่ยวเดี๋ยวไอริน say hi นะบอก hello งี้นะ say hi ด้วยนะเนี่ยเดี๋ยวฝรั่งมาแล้ว say hi ด้วยนะ เท say hi ไม่ถึงทักทายเดี๋ยวเขามาบอก hello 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 <laughs> โอเค hello hello ไอรินต้องจูบโอเคต้องจูบ <laughs> โอเค happy every day โอเค welcome to Thailand โอเคเนี่ย
พ่ออยากไปเรือนะ
ไปเรืออยากไปเรือเอานี่เราก็เดินเลาะริมคลองไปก่อนนะครับทุกคนไปหาร้านอาหารอร่อยอร่อยให้ลูกๆกินนะครับไอรินหิวน้ำยังคะ หิวน้ำยัง
เดี๋ยวค่อยกินน้ำ
โอเค
หาปลาโอเค
ให้อาหารปลาลูกอยากให้อาหารปลาก่อน <laughs> โอเคไปให้อาหารปลาก่อนดีกว่าไปเดี๋ยวเราไปพาน้องไอรินไปลอยลูกปัดก่อนนะครับ
เย้
ถอดรองเท้าก่อนไหมคะถอดรองเท้าก่อนนะคะ เดี๋ยวลินถอดรองเท้าก่อน ตอนนี้น้องไอรินจะมาลอยลูกปัดนะครับทุกคน ลูกปัดหลากสีเลยลูก จ้าลูก อยากลอยลูกปัดเหรอได้ ได้ ไอรินสนใจสีอะไรบ้างคะ พัดครับ พัดไม่ออกนะครับ ไปตามคุณแม่ไปดีกว่า ตอนนี้แม่ลูกกำลังเลือกสีลูกปัดกันนะครับเพื่อจะไปนั่งร้อยลูกปัดกันครับตอนนี้ ได้สีอะไรกันบ้างแล้วเนี่ย ว้าวไอรินชอบสีชมพูอ่ะลูกหลากสีเลยเหรอ โอ้เลือกดาวเหรอ ดาวสวย ตอนนี้น้องไอรินได้ลูกปัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะไปนั่งร้อยลูกปัดกันป้าลูกป่ะ ทัดตามพ่อมาแล้วลูกมา นั่งร้อยลูกปัดกันดีกว่าเนาะได้ละ เอาเลยลูกร้อยเลยร้อยเลยค่ะ โอ้น้องไอรินร้อยลูกปัดได้เก่งมากเลยนะเนี่ย ค่อยๆสอดเข้าไปแล้วก็ดึงลงไปลูก ใช้ปากเลยเหรอใช้มือสิ ได้ไหมได้ไหม ค่อยๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบดูรูให้ดีดูรูให้ดีค่อยๆแหย่เข้าไปแล้วก็ ลอยลงมานะครับ ได้ไหม ตอนนี้น้องอินทัศน์งอแงมากครับทุกคน <laughs> อ้อนคุณแม่น้องไอรินก็กำลังมีสมาธิกับการร้อยลูกปัดนะครับ โอ้เก่งเว้ยเก่งเว้ยโอ้ได้หลายลูกแล้วนี่สวยงามมาก ทัดปีนแม่แล้วทัดปีนแม่แล้วทุกคน เก่งมากค่ะเก่งมากค่ะลอยไปเรื่อยๆนะ
โอเค
นั่นละแบบนั้นแหละแบบนั้นแหละเยี่ยม ว้าวเก่งที่สุดเลย
Yes!
สู้ๆลูกสู้ๆทำได้อยู่แล้วเนาะ ไอรินเก่งเนี่ยลอยได้ตั้งหลายลูกแล้ว โอ้อินทัศน์ก็ไม่ดื้อเลยนะเนี่ยไอทัศน์เด็กดีอะครับอินทัศน์เด็กดีนะ ทัศน์เด็กดีไอรินก็เด็กดีเก่งด้วยลอยลูกปัดได้ด้วยเนี่ย เป็นการใช้สมาธิครั้งแรกนะครับที่พ่อวินกับแม่อายพาไปเที่ยวนี่ส่วนใหญ่จะไปห้างนะครับ <laughs> ครั้งนี้ก็เลยออกมาผจญภัยหน่อย อยู่ใกล้ๆบ้านไม่ไกลมากครับพามาลอยลูกปัด ตลาดน้ำบางคลองหลวงนะครับทุกคนอยู่ที่เพชรเกษม20นะครับ ตรงเข้ามาในซอยก็ไม่ถึงกิโลครับเจอวัดทองก็เลี้ยวขวาเข้ามาก็จะถึงเลยนะครับทุกคน ตอนนี้น้องไอรินก็มี ความพยายามอย่างขมักเขม้นที่จะลอยลูกปัด ให้สำเร็จ ซึ่งก็ใกล้แล้วครับทุกคนนี่ดูสวยงามมากของน้องไอรินสวยลอยได้เยอะแล้วด้วยนะ เก่งมากครับโอ้ไอรินหลากสีเลยเนี่ยพอดูสิ โอ้โหหลากสีไปแล้วเนี่ย หล่นนะลูก <laughs> ไม่เป็นไรค่อยๆเก็บค่อยๆเก็บ หลากสีเลยนะลูกปัดน้องไอรินเนี่ยสวยงามมากวันนี้ ตอนนี้ก็ลอยใกล้เสร็จคุณแม่ก็ ช่วยน้องไอรินครับโอ้โหช่วยน้องไอรินนิดหน่อยเองนะน้องไอรินลอยเกือบหมดเลยนะทุกคนดูสิ โอ้โหให้ลูกลอยต่อให้ลูกลอยต่อ เต็มแล้วลูกเต็มแล้วค่ะเอาแล้วลูกปัดชิ้นสุดท้ายของน้องไอรินครับทุกคนจะเสร็จละ
โอเค
คุณแม่ช่วยแค่ 2-3 ลูกเองนะเนี่ย
Yes!
ได้ไหมได้ไหมค่อยๆนะลูกค่อยๆได้แล้ว เย้เสร็จแล้วครับทุกคนลูกปัดของน้องไอรินนะครับ เรียบร้อยไปแต่เราไปทำข้อมือให้พี่ๆเขาทำข้อมือให้ไปพี่รินได้ข้อมือสวยฝีมือตัวเองนะเนี่ยไอรินลอยเองเลยภูมิใจไหมคะเนี่ย
Okay.
ภูมิใจไหม ภูมิใจที่เนาะทำเองนะเดี๋ยวรอพี่สาวก่อน เดี๋ยวพี่สาวมาให้นะลูกนะ โอเค เสร็จแล้วใส่ข้อมือน้องไอรินแล้วนะครับตอนนี้ ว้าวสวย ไหนลูกโชว์พ่อสิ ขอบคุณค่ายังขอบคุณที่สวยก่อนขอบคุณพี่ครับโอเค พาลูกไปหาคุณแม่กันเร็ว โอ้สวยงามเอาไปอวดคุณแม่ดิอวดคุณแม่ดิ คุณแม่ดูสิน้องไอรินมีข้อมือสวยแล้วนะ ว้าวโชว์พ่อหน่อยว้าวไหนดูใกล้ๆหน่อยยืดแขนน้องวัดสิ ฝีมือน้องไอรินเองเลยนะเนี่ยครับ โอ้โหสวยงามมากเลยข้อมือเส้นแรกที่หนูทำเองภูมิใจไหมคะ นี่ หิวข้าวยังหิวข้าวยัง ยังไม่หิวอ่ะลูกโอเค อินทัศน์หิวยังลูกทัศน์น่าจะหิวน้ำนะมั้งเดี๋ยวไปหาอะไรลูกกินดีกว่าไปครับทุกคนเดี๋ยวไปหาอะไรทานกันต่อนะครับ ตอนนี้น้องไอรินมาให้อาหารปลาต่อนะครับทุกคนหลังจากที่ลอยลูกปัดเสร็จ โอ้โห ไอรินให้อาหารปลาโยนเยอะๆเลยกำเยอะดิเอาเยอะๆเลยเอาในถุงอะ โอ้โหดูปลาครับปลาเยอะมากครับทุกคน โอ้ยลินโยนไปเลยโยนไปเลย โอ้โห โอ้โห เยอะมากเยอะมากดูสิสงสัยเขาหิวอะลูก
Yummy.
สงสัยเขาหิวมากเลยเพราะว่านะ
Yes!
โอ้โหหิวจัดเลย ให้เลยลูกให้เลย หิวปลาหิวแล้ว ปลาหิวมากอย่าให้หล่นเยอะอย่าให้หล่นเยอะ เอา ปลาหิวแล้วปลาหิวแล้วจัดเลย อันนี้เขาเขียนป้ายห้อยไว้นะครับทุกคนป้ายเยอะมาก คนที่มาท่องเที่ยวที่นี่ก็จะเขียนป้ายติดห้อยไว้นะครับสวยงามมากครับทุกคน โอ้ฝรั่งครับฝรั่งเยอะเลยฝรั่ง เรือเยอะเลยทัดมาดูเรือเร็วลูกมาดูเรือเร็ว ว้าว เป็นไงวันนี้ท้าทายไหมแม่อาย เหนื่อย เหนื่อยกับใครดูครับเหนื่อยกับใครครับ ทัดยังงอแงเลย
กี่ไรก่อนนะ
ว้าว
ปาดมาซาบา วีดาบอ
นู่นตรงข้ามที่เราเดินมาใช่ไหมลูกทางนู้นที่เราเดินมาใช่ไหมนู่นนะเนาะ
หัวใจก็
ใช่
เต็ม
โอเค มากันเลยพ่อแม่ลูก <laughs> มาดิลูกเดินมาค่ะ เดี๋ยวเราไปหาของกินกันดีกว่าไปเร็วโอ้สวัสดีค่ะโอ้ พอแล้วลูกไป
哎呦我的妈！
เหมือนเลย ไปหาแม่เร็ว แหม
พ่อมาดู
จ๋าลูกไปดูอะไรแล้วไปเถอะ
ไฟอ่ะกินน่ะ
ฮะ ลูกอยากกินเฟรนช์ฟราย ไปลูกไป เดี๋ยวพาไปกินข้างในในห้างซีคอนดีกว่าซีคอน
หิวอ่ะ
เดี๋ยวเรา เฮ้ยมีนกด้วยเหรอ เนี่ย bird เหรอลูก ว้าวเขาล็อกไว้เดี๋ยวนกออกเลยนกออกลูกเขาล็อกไว้ ว้าวมีนกด้วยน้องนก ไปลูกไปไอรินอย่าไปตีกรงเขา <laughs> ไปลูกมาเร็วมาเร็ว ไปไปไปโอ้ของกินเยอะมาก โอ้ อยากกินเฟรนช์ฟรายเหรอ เดี๋ยวพ่อพาไปกินไงคะ
Let's go!
เอาละ ตอนนี้เราก็เดินกันจนทั่วแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวยังไงก็ คงต้องไปละไอรินฝากช่องหน่อยค่ะเราจะไปละ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเดี๋ยวสิครับโบกมือด้วยโบกมือยี่ไปก่อนนะครับทุกคนไป ยังไงคลิปนี้ก็ต้องฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับทุกคนฝากกดติดตามช่องไอรินแอนอินทัชด้วยนะครับสวัสดีครับ
Thank you.
บ๊ายบาย